วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนกันเกี่ยวกับ การเขียนแผนภาพโครงเรื่องนะครับนักเรียนเห็นที่คุณครูแชร์บนหน้าจอไหมครับ
เห็นครับ
เห็นนะครับแผนภาพโครงเรื่องนี่นักเรียน
เห็น
เคยได้ยินมาบ้างไหมการเขียนแผนภาพโครงเรื่องเนี่ย
ได้ยินครับ
เคยเรียนมาแล้วหรือยัง
เคยได้ยิน
ว่ายากมาก
อยาก
เรียนมาบ่อยแล้วใช่ไหม ตั้งแต่ป .1 แล้วมั้งเนี่ยเขียนแผนภาพโครงเรื่องเนี่ย
ใช่
นักเรียนรู้ไหมทำไมเขาถึงให้เราเรียนทุกปีเลย การเขียนแผนภาพโครงเรื่องเนี่ย รู้ไหม
เพราะว่าเราต้องใช้
มันมีประโยชน์อะไรเธอรู้ไหมแผนภาพโครงเรื่องเนี่ย
ค่อนข้างที่จะไม่รู้เลย
นอกจากให้เธอเขียนแล้วเธอเบื่อเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรอีกไหม คำว่าแผนเนี่ยพูดถึงคำว่าแผนเนี่ยประโยชน์มันเอาไว้ทำอะไรแผนเนี่ย ทำไมต้องมีแผนเนี่ย เธอจะไปเที่ยวเนี่ยเธอยังต้องดูแผนที่เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
หรือเธอยังต้องวางแผนเลยว่า จะไปเชียงใหม่เนี่ยจะไปที่ไหนบ้างใช่ไหม หนึ่งไปแวะเติมน้ำมันก่อน ที่ท่าลี่ สอง ไปแวะทานข้าว ที่ไหน ที่หางดง สาม
มีที่เติมน้ำมันด้วยครับ
พ่อครับ
ไปเซ็นทรัลสี่
ครูครับ
ไป กาดหลวง ห้าไปบิ๊กซี เธอพอเธอวางแผนแบบนี้แล้ว เธอจะรู้สึกง่ายไหมเวลาเดินทางอ่ะ
ง่ายค่ะง่าย
ง่าย
กับคนที่ไม่วางแผนเลย
ค่ะง่ายค่ะ
คนที่ไม่วางแผนเลยเนี่ย วันนี้จะไปเชียงใหม่ก็ขับไปดื้อๆเลย ไม่รู้ว่าจะแวะอันไหนก่อนอันนั้นก่อนอันไหนก่อนใช่ไหมบางทีอะ ไปแวะอันที่มันไกลก่อนใช่ไหม แล้วก็มาอีกที่หนึ่ง ไปมาอีกที่หนึ่งก็ไกลกันมากเลย แล้วก็กลับไปอีกที่หนึ่งซึ่งใกล้กับสถานที่แรกมาก ใช่ไหมแทนที่เราจะวางแผนว่าอันไหนใกล้กันเราก็ไปต่อจากกันใช่ไหม แต่เราไม่ได้วางแผนเราก็ มาตรงนี้มาตรงนี้แล้วก็กลับมาตรงนี้อีกเนี่ยมาใกล้ๆกันมาเนี่ยอันนี้คือเกิดจากการไม่วางแผนใช่ไหม ฉะนั้นคำว่าแผนเนี่ยมันมีประโยชน์ใช่ไหม ใช่ไหมครับ ใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอบ
ฉะนั้นในการเขียนแผนในการเขียนงานก็เช่นกันนะงานเขียนงานส่งครูเนี่ย
ใช่ค่ะ
ถ้าเธอวางแผนมันไว้ซะก่อน เช่นเธอกำหนดตัวละครมาแล้วเรื่องเนี้ย เรื่องที่ฉันจะเขียนเนี่ยต้องมีตัวละคร5ตัว นะมีพระเอกนางเอก มีเพื่อนพระเอกเพื่อนนางเอกแล้วก็มีตัวร้ายอย่างเงี้ย เธอก็ตั้งไว้ก่อนสถานที่เอาที่ไหนดีเรื่องเนี้ย เอาเป็นในป่าดีไหม
ในป่า
เป็นในหมู่บ้านดีไหม เป็นในบนสวรรค์ดีไหมเป็นในนรกดีไหม แล้วแต่เห็นไหมเธอวางแผนเสร็จแล้วเวลาเธอเขียนเป็นเรื่องขึ้นมาเนี่ย เธอก็จะง่ายใช่ไหม เธอต้องไม่ต้องไปคิดละตัวละครจะทำยังไงแล้วเธอก็วางเหตุการณ์ไว้เลยเหตุการณ์ที่มันจะเกิดมีอะไรบ้าง1 2 3 4 5ใช่ไหม เหตุการณ์แรกเนี่ยอาจจะเป็น ให้พระเอก ไปหาของในป่าอย่างเงี้ยใช่ไหม เหตุการณ์ที่สอง พระเอกมาเจอกับนางเอกใช่ไหม เหตุการณ์ที่สาม มีสัตว์ร้าย จะมาทำร้าย พระเอกกับนางเอกเนี่ย เหตุการณ์ที่สี่ มี อะไรชาวบ้านมาช่วยอย่างเงี้ย เหตุการณ์ที่ห้าเธอก็ตั้งไว้เป็นเหตุการณ์ เวลาเธอเขียนเสร็จแล้วเธอจะให้มันจบด้วยยังไง จบด้วยการที่ พระเอกสมหวังกับนางเอกหรือว่า จบด้วยตัวร้าย ต้องตายอะไรอย่างเงี้ยเธออยากให้มันจบแบบไหนใช่ไหม และเรื่องทุกเรื่องต้องมีอะไรนะ มีอะไรเวลาดูเสร็จแล้วมันต้องได้อะไร
ได้ความบันเทิง
ต้องได้อะไรหนึ่งได้ความอะไร
ได้อรรถรสในการดู
ความบันเทิง
ต้องได้ความรู้ใช่ไหม
ได้ความบันเทิงได้ความ
สองต้องได้ข้ออะไร
ข้อคิด
ความคืนค่ะ
ข้อคิด เวลาเราดูอะไรก็ตามมันต้องมีข้อคิดอยู่เสมอใช่ไหม เช่นไม่ควรโลภมากอย่างเงี้ย โลภมากอาจลาภหายได้ ไม่ควรอวดดีใช่ไหมอาจจะทำให้ผู้อื่นไม่เชื่อเราอย่างเงี้ย ใช่ไหม เป็นลูก ควรกตัญญูผู้มีพระคุณ จะทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองอันนี้เป็นข้อคิดจากเรื่องใช่ไหม อันเนี้ยคือการวางแผนไว้ พอเราวางแผนเสร็จเวลาเราเขียนอะไรก็ตามมันก็จะออกมาตามแผนที่เราวางไว้ นะเรื่องมันจะไม่โซเซ เวลาเราเขียนเรื่องมันจะไม่ไปหาเรื่องอื่นมันจะตรงไปตามแผนที่เราเขียนไว้ นะ ลองดู การเขียนแผนภาพโครงเรื่อง ดูนะ ดูนะ การเขียนแผนภาพโครงเรื่องคืออะไร การเขียนแผนภาพโครงเรื่องเป็นการเขียนเพื่อแสดงให้เห็นโครงเรื่องโดยรวมทั้งเรื่อง ทำให้จับใจความของเรื่องที่อ่านได้ดียิ่งขึ้นนะ การเขียนแผนภาพโครงเรื่องต้องอาศัยการตั้งคำถามและตอบคำถามจากเรื่องที่อ่านนะตั้งคำถามโดยเรียงลำดับดังนี้ 1. ใครนะเห็นไหม ใส่ไปเลยนะ พ่อแม่ฉันน้อง หรือว่าจะเป็นเสือ ช้าง ม้าเธอก็แล้วแต่เรื่องที่เธอจะแต่งหรือเรื่องที่เธอจะเอามาเขียนแผนภาพโครงเรื่องนั้นตัวละครมันเป็นคนหรือเป็นสัตว์เธอก็ใส่ไป นะ ทำอะไร ทำอะไรกัน เล่นด้วยกันอะไรเธอก็ว่าไปใช่ไหม ที่ไหน ที่ไหนก็คือสถานที่ใช่ไหม ในป่าในหมู่บ้าน ใน ทะเลในบาดาล
ในน้ำค่ะ
ในบนสวรรค์อย่างเงี้ย เหตุการณ์เป็นอย่างไรก็เล่าไปตามที่ครูบอก1 2 3 4 5ผลของเหตุการณ์สุดท้ายแล้วเป็นยังไง จุดจบของเรื่องเนี้ยมันเป็นยังไง มันสมหวังหรือมันผิดหวัง ข้อคิดที่ได้จากเรื่อง ดูแล้วอ่านแล้วมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร
จบอย่างแฮปปี้เอนดิ้ง
เรื่องเกี่ยวกับ ความโลภหรือเปล่าโลภมากลาภหายเรื่องเกี่ยวกับ ความกตัญญูหรือเปล่าใครที่กตัญญูย่อมมีความเจริญในชีวิตอะไรเธอก็ว่าไปใช่ไหม เห็นไหมประโยชน์ของการเขียนแผนภาพโครงเรื่องนะ 1. ทำให้รู้จักรวบรวมความรู้ที่ได้จากการอ่าน 2. จดจำได้ง่ายและแม่นยำยิ่งขึ้นถ้าเธอเขียนแผนภาพโครงเรื่องออกมา เธอจะจำเรื่องที่เธออ่านได้ง่ายมากนะ เธอไปเล่าได้เลยเธอสามารถบอกตัวละครได้หมดเลย
ทำลายเกาะ ทำลายกล่อง
นะ
ก็แข็งแรง
3. ใช้จัดขอบเขตความรู้ความคิดนะ
1 EP 1
4. กำหนดทิศทางของเรื่องที่จะเขียน
/4
นะ
2
5. ทำให้งานเขียนมีประเด็นที่ชัดเจน และได้ ความสมบูรณ์ครบถ้วนนะขั้นตอนการเขียนแผนภาพโครงเรื่องคือ 1. กำหนดชื่อเรื่องหรือความคิดรวบยอดก่อนจะเอาชื่อเรื่องว่าอะไร หมู่บ้านของฉัน หมาป่าเจ้าเล่ห์อะไรก็แล้วแต่เธอจะเอาตั้งชื่อเรื่องมัน 2. หาสิ่งที่เกี่ยวข้องกับชื่อเรื่อง
จบอะไร
สาระสำคัญและจดบันทึกเป็นกลุ่มคำสั้นๆใครมาพูดแทรกคนเนี้ย
มันหมดแล้วไม่ใช่หรอ อะไรจากข้าตกอ่ะ
3นำคำที่โจทย์บันทึกมาตั้งชื่อเป็นหัวข้อย่อยและเรียงลำดับความสำคัญ 4 เลือกรูปแบบแผนภาพ ความคิดให้เหมาะสมกับการนำไปใช้ อะไรนะอะไรใครส่งเสียงมาเนี่ย กิตติพลกิตติพล กิตติพลเงียบก่อนปิดไมค์ก่อน ดูนะการเขียนแผนภาพโครงเรื่องทำยังไง นะการเขียนแผนภาพโครงเรื่องเป็นการเขียนเพื่อแสดงให้เห็นโครงเรื่องโดยรวม ทั้งเรื่องนะทำให้จับใจความของเรื่องที่อ่านได้ดียิ่งขึ้น นะ เนี่ย ประกอบด้วยอะไรใคร ทำอะไร ที่ไหนเหตุการณ์เป็นอย่างไรผลเป็นอย่างไรข้อคิดเป็นอย่างไรนี่ครูพูดไปแล้วนะ ประโยชน์ของมัน นะช่วยให้รู้จักรวบรวมความรู้ ทำให้จำเรื่องได้ง่ายนะใช้จัดขอบเขตความรู้ความคิด นะอันนี้บอกไปแล้วเนาะ เอาละนักเรียนลองมาดูตัวอย่าง แผนภาพโครงเรื่องอันแรกนะดู เขาบอกว่า อันนี้สมมุติว่าครูให้โจทย์พวกเรามา เห็นไหมโจทย์เนี่ย เป็นเกี่ยวกับอะไรสุนัขตัวหนึ่งมันทำไมเนี่ย มันเป็นมองอะไรอยู่ มันคา
มองเงาตัวเองค่ะ
บ ชิ้นเนื้อมา
เราตัวเองในน้ำ
ไม่นะครับ
มันคาบเนื้อมาใช่ไหม แล้ว
ใช่
มันเดินผ่านสะพาน มันเห็นเงามันในน้ำใช่ไหม
แล้วมันเห็นเงาตัวเอง
เธอจะเอาแต่งเป็นแผนภาพโครงเรื่องยังไงอันดับแรกตั้งชื่อเรื่องก่อน เรื่องสุนัขกับเงาเห็นไหม เราก็เข้าสู่นี่เลย อันแรก
ครูขาแล้วถ้าเราตั้งชื่อเองได้ไหม
อะไรนะ
ถ้าเราตั้งชื่อเองได้ไหม
อะไรนะครับ
หนูบอกว่าถ้าเราตั้งชื่อเองได้ไหมคะ
ได้ ดูนะอันนี้ตัวอย่างนะเอาดูนะ
ค่ะ
สมมติว่าคุณครูให้โจทย์มาอย่างเงี้ยมีรูปภาพเป็นอย่างเงี้ย ตัวละครก็มีแค่สุนัขกับเงาของมันเองเนี่ยเอาเธอก็มาเขียนก่อนตัวละครมีอะไรบ้าง มีเงามีสุนัขนะเงาไม่เกี่ยวเงาก็คือสุนัขนั่นแหละ สถานที่อยู่ที่ไหน สะพานข้ามแม่น้ำใช่ไหม
สะพานข้ามแม่น้ำสะพานข้ามแม่น้ำ
ต่อไปเหตุการณ์ สุนัขเห็นเงาตนเองและชิ้นเนื้อในน้ำที่ใหญ่กว่าของตนเอง จึงอยากได้และกระโจนลงไปในน้ำเพื่อแย่งชิงชิ้นเนื้อผลของเหตุการณ์เป็นยังไง ชิ้นเนื้อที่สุนัขคาบอยู่ก็จมหายไปในแม่น้ำ
แล้วมันตกลงน้ำค่ะ
และเงาของมันก็หายไป ข้อคิด คือโลภมากลาภหายเห็นไหม อันนี้คือการเขียนแผนภาพโครงเรื่องแบบง่ายๆนะ คงมีอีกอันหนึ่ง ให้ดู สรุปแล้วแบบฟอร์มของแผนภาพโครงเรื่องประกอบไปด้วยชื่อเรื่องใช่ไหม เธอก็ต้องใส่ชื่อเรื่องลงไปเดี๋ยวคุณครูจะให้การบ้านนะเธอต้องดูฟอร์มอันนี้ไว้1ต้องมีชื่อเรื่อง2ตัวละคร
ตัวละคร
ใครใช่ไหม3สถานที่ที่ไหน4เหตุการณ์เป็นยังไง5ผลของเหตุการณ์6ข้อคิด
ข้อคิดค่ะ
นะเธอต้องทำเป็นแบบนี้นะ เธอดูนะ เห็นไหมสรุปแล้วเวลาเขียนแผนภาพโครงเรื่องต้องทำแบบนี้ใช่ไหม เห็นไหม1หน้าเนี่ยต้องประกอบไปด้วย1ชื่อเรื่อง2ตัวละคร3สถานที่4เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น5ผลของการ6ข้อคิดที่ได้จากเรื่อง นะ เห็นไหม เนี่ยอันนี้ขยายให้ดูนะ เห็นไหม
ครูจะให้ทำเหรอคะ
ดูอีกหนึ่งตัวอย่าง อันนี้เรื่องของอันนี้ยากขึ้นมานิดนึงเรื่องสังทอง ตอนกำเนิดพระสัง นะ ตอนกำเนิดพระสังเนี่ยตัวละครมีแค่ สังทอง พระมารดาพระมารดาคือแม่ของสังทองเนี่ยและตายาย
แล้วก็ตาย
สถานที่อยู่ที่ไหนสถานที่คือกระท่อมของตายายและก็ในป่า
ปู่ย่าตายาย
สถานที่นี้สามารถบอกได้มากกว่าหนึ่งที่นะ ไม่จำเป็นต้องมีที่เดียวนะถ้าเขาเดินทางไปหลายที่ก็ต้องบอกให้หมดว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ไหนบ้าง นะ ต่อไปเหตุการณ์ นักเรียนสามารถเขียนเหตุการณ์แบ่งออกเป็นข้อ1ข้อ2ข้อ3ได้เพราะว่าเหตุการณ์มันสามารถเกิดขึ้นต่างสถานที่กันใช่ไหม ใช่ไหมครับ ไอตัวอย่างแรกที่คุณครูยกให้พวกเราเมื่อกี้ที่หมามันไปเดินผ่านสะพานแล้วเห็นเงาตัวเองน่ะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นกี่ที่
ใช่ ที่เดียวครับ
ที่เดียวคือที่สะพานตรงนั้นใช่ไหมแต่เรื่องสังทองเนี่ยเห็นไหมเขาระบุว่า
น้ำแม่น้
เหตุการณ์สถานที่เนี่ยเกิดขึ้นกี่ที่หนึ่ง กระท่อมของตายายแล้วก็สถานที่ที่สองคือ
ป่าครับ
ในป่าใช่ไหมฉะนั้น
ในป่าค่ะ
การเขียนเล่าเหตุการณ์ของมันเนี่ยก็ต้องมีมากกว่าหนึ่งเหตุการณ์ใช่ไหม เพราะว่าเหตุการณ์มันก็ต้องออกมีทั้งใน ตอนที่กระท่อมแล้วก็ตอนที่อยู่ในป่าใช่ไหมเขาก็เอามาเขียนเป็นเหตุการณ์ได้ดังนี้หนึ่ง พระมารดาของสังทองถูกขับไล่ออกจากวังเพราะคลอดบุตรเป็นหอยสัง 2พระมารดา ของสังทองได้ไปอยู่กับ สองตายาย ที่กระท่อมในป่าด้วยชีวิตลำบากขัดสน 3พระมารดาของสังทองเข้าป่าเพื่อหาผักผลไม้มาประทังชีวิตเป็นประจำทุกวันเห็นไหม 4สังทองเห็นว่าแม่เข้าไปป่าแล้ว ก็เลยวิ่งออกมาเล่นและทำงานบ้าน สังทอง นี่เป็นยังไงเคยได้ยินไหม ลูกน้อยหอยสังเนี่ยเคยฟังนิทานเรื่องนี้ไหม
เคย
เคยค่ะอ่านเป็นประจำ
สังทองเนี่ยตอนเกิดออกมาเนี่ยเกิดออกมาเป็นหอยใช่ไหม หอยสังใช่ไหม
ครับ
พอเกิดเป็นหอยสังแล้ว พระราชาเนี่ย ก็เลยบอกว่าเป็นกาลกินีนะ ไอ้พวกโหรหลวงพวกเสนามาก็บอกว่าถ้าเก็บพระราชโอรสที่เป็นหอยไว้เนี่ย บ้านเมืองจะเกิดอาเพศพระราชาก็เลยไล่แม่ของพระสัง พร้อมพระสังออกไปแม่ก็นึกว่าพระสังเนี่ยไม่มีชีวิตหรอก แต่ว่าเกิดมาแล้วก็เลย รักษาไว้นะถึงจะเป็นหอยแม่ก็รักทีนี้พอทิ้งไว้ในบ้านในกระท่อม แล้วก็ออกไปหาผักผลไม้ ตอนนั้นเองพระสังก็แอบมุดออกจากหอยมาใช่ไหม มุดออกจากหอยมาแล้วก็ออกมาทำงานบ้านมากวาดเก็บบ้าน เห็นไหม พอเหตุการณ์ที่5เมื่อพระมารดากลับมาถึงบ้านเห็นข้าวของเป็นระเบียบเรียบร้อยบ้านสะอาดสะอ้านก็สงสัยว่าเด็กที่ไหนมาอยู่ในกระท่อมของตน เหตุการณ์ที่6วันต่อมามารดาจึงทำทีเข้าไปในป่าแล้วก็แอบดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น ปรากฏว่าเห็นเด็กออกมานั่งในกระท่อมคือลูกของตนเอง คิดได้จึงรีบวิ่งไปตีหอยสังเลยเพราะว่ากลัวลูกจะมุดเข้าไปในหอยอีกเนี่ยมีทั้งหมด6เหตุการณ์เห็นไหม มี6เหตุการณ์นะ ผลของเหตุการณ์ก็คือเป็นยังไง เมื่อพระมารดาของหอยสังรู้ความจริงว่าหอยสังเป็นที่อยู่อาศัยของลูกต่างหาก นะไม่ได้ลูกไม่ได้เป็นหอยหรอกหอยนั่นมันเป็นที่อยู่ของลูกทั้งสองก็นั่งกอดกันด้วยความดีใจและเสียใจจากนั้นพระมารดาก็เล่าความจริงถึงเรื่องราว ของหอยสังให้ฟังว่าทำไมถึงโดนไล่มาอยู่ที่กระท่อมเนี่ยเห็นไหม ข้อคิด ความรักของแม่ที่มีต่อลูกเป็นความรักที่บริสุทธิ์หาสิ่งใดมาเปรียบเทียบของพระคุณของบิดานั้น ไม่ได้เลยนะมีมากกว่าสิ่งใด ดังจะเห็นได้จากความรักของพระมารดาที่มีต่อสังทองเห็นไหม อันนี้คือข้อคิด เราอาจจะข้อคิดนอกจากนี้เราอาจจะพลิกแพลงว่า ผู้เป็นลูก ควรตอบแทนพระคุณของพ่อแม่ดังเช่นหอยสัง นะที่ออกมาทำความสะอาดบ้านในตอนที่แม่ไม่อยู่อย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมข้อคิดอ่ะใช่ไหม เราสามารถเขียนได้หลายแนวทางนะครับ โอเคไหม เข้าใจไหมเกี่ยวกับการเขียนแผนภาพโครงเรื่อง
เข้าใจครับ
เข้าใจครับ
เข้าใจค่ะ
เข้าใจค่ะ
ลองมาดูกันบ้านกันนะกันบ้านลองมาดูกันบ้านนักเรียนเปิดหนังสือแม่ไก่ หน้า132สิ
หมดแล้วครับ
หนังสือแม่ไก่
โล่ง
หน้า132นะ นักเรียนเห็นตัวอย่างไหม
เปิดแล้วค่ะ
เวลานักเรียนเขียน อันดับแรกให้นักเรียนเขียนเล่าเรื่องอะไรก็ได้ นะ
ครบหน้าสองก็ครับ
132 132
ขอบคุณครับ
เปิดหรือยัง
หน้าอะไรนะคะ เปิดแล้วครับ
ตอนที่นักเรียนเปิดขึ้นมาข้างบนมันเป็น กระดาษโล่งๆเลยใช่ไหม ใช่ไหมครับ
ครับ
ครึ่งบนนั้นมันเป็นกระดาษโล่งๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ให้นักเรียนเขียนเป็นแผนภาพโครงเรื่องแบบนี้ นะ แผนภาพโครงเรื่อง นะเรื่องอะไร ให้เธอแต่งเรื่องเองเลย จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เพื่อนของเธอก็ได้วันหยุด แสนสนุกอย่างนี้ก็ได้เธอจะพากันไปเที่ยวทะเลเที่ยวภูเขาอะไรก็ได้หรือเธอจะแต่งเป็นนิทานเองก็ได้ เจ้าหมาแสนรู้เจ้าหมาแสนกตัญญูอะไรก็ได้แล้วแต่นะ หรือเธออาจจะแต่งเป็น อะไรนะ เจ้าสิงโต จอมขี้เหนียวอะไรเธอก็แต่งไปนะ แล้วเธอก็มากำหนดว่าใคร คือตัวละครที่เธอจะเอามาแต่งในเรื่องของเธอ เธอจะเอาใครบ้าง นะเธออาจจะเอาหนึ่งมี
แต่งเรื่องเองใช่ไหมคะ
สิงโต สอง ม้าลาย สามงูเหลือมอะไรก็แต่แล้วแต่ทำอะไร ฮะทำอะไร ทำอะไร ทำอะไรก็คือกำลังทำอะไรกันนะ
ครูครับหน้าอะไรครับ
กำลัง แย่งกันกินอาหารอย่างนี้ก็ได้นะ เกี่ยวกับเหตุการณ์ของมันความจริงทำอะไรนี่ไม่ต้องเอาก็ได้เนาะ ถ้าตามนี้นะ
ครูครับทำหน้าอะไรครับ
หา
132
ทำอะไรเดี๋ยวคุณครูขอตัดออกทำอะไรเนี่ยไม่เอา เดี๋ยวก่อน
ครูครับ อันนี้หน้าไหนครับ เพราะว่าตะกี้ผม
132 132
132ครับ หน้า132
อันนี้คุณครูแก้ให้นิดหน่อยเนาะ
คุณครูครับ
ครับ
กระต่ายบ้านผมออกมาถึงสี่ตัวก่อนนะฮักมากเลยลูกมันอะ
จะเอาแบ่งให้ครูกะ
<laughs>
เสียอย่างห้องตั้งชาร์จ
สีลายลายเหมือนแม่มันแล้วก็สีขาวแล้วก็สีน้ำตาลล้วน
อ๋อ
นักเรียนดู ดูนะ แผนภาพโครงเรื่อง หนึ่งให้นักเรียนตั้งชื่อเรื่องก่อน นะ ตั้งชื่อเรื่องตรงนี้ก่อนนะ ใครก็ใส่ตัวละครเธอลงไปที่ไหนเธอก็บอกเลยว่ามันเกิดในป่าหรือในหมู่บ้านหรือในราชวัง นะแล้วแต่ในถ้ำก็ได้ ในน้ำแล้วแต่นะเหตุการณ์ เธออาจจะมีเพียงแค่เหตุการณ์เดียว หรืออาจจะมีหลายเหตุการณ์ก็ได้ให้เธอเล่ามาสั้นๆ ผลของเหตุการณ์สุดท้ายแล้วเป็นยังไง
ครูครับตั้งนิทานเองได้มันก่อ
เรื่องจุดจบของเธอ อะไรนะครับ
แบบกึดนิทานเองอะ
ก็ให้คิดเองเลยนิทานเนี่ยแล้วแต่เราเลย นะ ผลของเหตุการณ์เป็นยังไง ข้อคิด นะ ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้คืออะไร
ครูครับลอง ข้างล่าง ที่มัน
ฮะ
เลี่ยงมันเขียนอย่างครับ
อะไรนะครับ
ไม่เขียนอย่างครับ อันตั้งนั่งที่มันเขียนคำว่าเลี่ยงเนี่ยให้เขียนอย่างครับ
ก็เธอตั้งชื่อเรื่องตรงไหนล่ะตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ใช่ไหมครับ
อ๋อครับผม
เราตั้งชื่อเรื่องตรงนี้ใช่ไหมเธอก็หยิบเอาชื่อเรื่องที่เธอตั้งไว้ในแผนภาพโครงเรื่องน่ะ
ครับ ครับ
เอามาเขียนข้างล่างตรงนี้เห็นไหมอย่างเช่นครูสมมุติว่าครูจะเอาเรื่องกระต่ายกับเต่า
ผม
ครูก็เขียนไปแล้วครูก็ เราก็ต้องเล่าเรื่องกระต่ายกับเต่าในแผนภาพโครงเรื่องก่อน ตัวละครมันน่าจะมีใครบ้างหนึ่งกระต่ายละสองเต่า สามเอาใครดีเอาสัตว์ป่าใช่ไหม สัตว์ป่าที่มาดูกันวิ่งแข่งน่ะใช่ไหม ที่ไหนก็คือในป่าเหตุการณ์ที่หนึ่ง กระต่ายไปท้าเต่าวิ่งแข่งใช่ไหม เหตุการณ์ที่สองเป็นยังไง เหตุการณ์ที่สอง เต่ารับคำท้าใช่ไหม แล้วก็มีการวิ่งแข่งกันใช่ไหม
เต่าชนะ
สามกระต่ายเห็นว่าเต่าเดนวิ่งช้ามาก ก็เลยไปนอนหลับใช่ไหม
ใช่ ครับ
ไปนอนหลับรอเพราะว่ายังไงแล้วก็ชนะคิดว่าตัวเองชนะอยู่ดีใช่ไหม สุดท้ายแล้วผลของเหตุการณ์เป็นยังไงล่ะ กระต่ายหลับ
เต่า
หลับเพลินไป
ชนะ
จนกระทั่งเต่าเข้าเส้นชัยไปก่อนใช่ไหม
รับเบิร์น เต่า
ใช่
เออ ข้อคิดก็คือทำไม
ครูครับ
ข้อคิดของเรื่องนี้ก็คืออะไร
เราไม่เอาเรื่องนิทานได้ไหมครับ เราเอาอย่างอื่นได้ไหมครับ
ได้อันนี้ครูยกตัวอย่าง ข้อคิดจากเรื่องนี้ก็คือ ไม่ควรชะล่าใจไม่ควรประมาทใช่ไหม ถ้าประมาทปุ๊บก็ทำให้เราพ่ายแพ้ได้ใช่ไหม ไม่ควรอย่างเงี้ยนี่คือยกตัวอย่างเสร็จแล้วเราก็หยิบมาเลยว่า
นะ
เราก็หยิบแผนภาพของเรื่องเรามาเขียนข้างล่างเป็นเรื่องเป็นราวว่า วันหนึ่งณป่าแห่งหนึ่งมีกระต่ายกับเต่าอาศัยอยู่ พร้อมกับสัตว์ป่าตัวอื่นๆวันหนึ่งกระต่ายตัวหนึ่งก็มาท้าเต่าว่าให้มาวิ่งแข่งกันดีไหมถ้าชนะฉันจะยอมเป็นคนรับใช้ของเธอ เต่าก็รับปากทีนี้ก็วิ่งแข่งกันกระต่าย วิ่งนำหน้าเต่าไปไกลมากและเห็นว่าเต่าคงจะแซงตนเองไม่ได้จึงนอนพักผ่อนรอเต่าก่อน นะปรากฏว่าพอตื่นมา นึกว่าเต่ายังไม่มาก็เลยรีบวิ่งไปเส้นชัยปรากฏว่าพอถึงเส้นชัยแล้ว เต่าถึงเส้นชัยก่อนซะอีกทำให้ตนเองรู้สึกอับอายพ่ายแพ้ต่อสัตว์ป่าทั้งหลายในป่าแห่งนี้นะ ข้อจากเรื่องนี้จึงได้ข้อคิดว่า ไม่ควรประมาทและไม่ควรดูถูกผู้อื่น อาจจะทำให้ตัวเองพ่ายแพ้ได้อย่างเงี้ยเอามาเล่าเขียนเล่าตรงนี้เข้าใจไหม เข้าใจไหมครับ เงียบเลย
เข้าใจครับ
เข้าใจครับคุณครู
เข้าใจไม่เข้าใจก็ลองทำดูอ่ะอันนี้แคปแน่นี้ไว้เลยเนี่ยแคปไว้ เนี่ย
ครบไว้แล้วครับ
แคปไว้เลยนะเดี๋ยวครูจะส่ง นักเรียนก็มาเปิดย้อนดูในมือถืออีกทีนะเวลาเขียนนะสรุปแล้วทำหน้า132นะ เนี่ยหน้านี้132เห็นไหม นะกันบ้านนะ ใครมีคำถามอะไรไหมมีไหม
ไม่มีค่ะคุณครูค่ะ ไม่มีค่ะ มีค่ะ
ไม่มีแล้วคุณครูก็จะขอ จบ
หน้าจอหนูยังไม่ได้แคปเลย
อะไรนะครับ คุณครูจะขออนุญาตจบการเรียนการสอน
ครับขอบอกว่าให้ไม่ทัน
ในคาบนี้เท่านี้ก่อนนะครับ
หน้าจอหนูยังไม่ได้
เดี๋ยว
บอกไม่ทัน
นักเรียนที่ไม่ทันก็เดี๋ยวนักเรียนไปดูวิดีโอย้อนหลังนะ
ครูครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดี